เมื่อหญิงสาวตาบอดตกหลุมรักมนุษย์ล่องหนโดยที่ไม่รู้ตัว Angel ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟัง spoil หนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอปได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสมัครได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าลูอิส ลูอิสตกหลุมรักนักมายากลที่เธอเป็นผู้ช่วยอยู่ ความสามารถพิเศษของนักมายากลคนนั้นคือการล่องหน แต่แล้ววันหนึ่งเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น นักมายากลคนนั้นได้หายตัวไปจริงๆในการแสดง ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลูอิสกลายเป็นโรคซึมเศร้า เธอยังคงเชื่อเสมอว่านักมายากลคนนั้นจะกลับมาหาเธอในสักวันหนึ่ง อาการของลูอิสเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มเห็นภาพหลอน มันถึงกับทำให้เธอต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช และยิ่งไปกว่านั้น ลูอิสกำลังตั้งท้องของลูกนักมายากลโดยที่ไม่มีใครรู้ เก้าเดือนผ่านไป ลูอิสได้ให้กำเนิดเด็กคนหนึ่ง เธอถึงกับช็อกไปเลย กลายเป็นว่าลูกของเธอเป็นมนุษย์ล่องหน ด้วยความที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอท้อง ลูอิสเลยตัดสินใจเก็บเรื่องลูกของเธอเป็นความลับ เธอตั้งชื่อลูกชายของเธอว่าแองเจิล แม้ว่าเขาจะแตกต่างจากคนอื่นๆ แต่เธอก็เลี้ยงเขาขึ้นมาเหมือนกับเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เธอสอนให้เขากิน พูด และเล่น เหมือนกับเด็กทั่วไป ต่อมาเมื่อลูกชายโตขึ้น ลูอิสได้สอนวิธีการอ่านและเขียนให้กับลูกชาย แองเจลชอบที่จะใส่ชุดและรองเท้าของแม่และมองดูตัวเองในกระจก ทุกคืนลูอิสมักบอกกับลูกชายเกี่ยวกับเรื่องราวในวัยเด็ก ตอนเด็กๆ เธอกับพ่อแม่มักจะไปเที่ยวกันที่กระท่อมกลางป่า มีทะเลสาบอยู่ใกล้กระท่อมนั้น วิวของทะเลสาบนั่นคือสิ่งสวยงามที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น ลูอิสบอกว่าเธออยากจะพาเขาไปที่ทะเลสาบนั่นในสักวัน ต่อมาเมื่อวันเกิดของแองเจิลมาถึง ลูอิสใช้กระดาษจุดเป็นเทียนไว้บนขนมปัง นั่นคือเค้กที่เธอพอจะทำให้ลูกชายได้ ตั้งแต่เด็กแองเจิลไม่เคยสนใจเกี่ยวกับโลกภายนอกเลยสักครั้ง เขามีความสุขกับสิ่งที่แม่ให้ หลายปีผ่านไป แองเจิลเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ฉลาด เขาเริ่มรู้สึกไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้ พอเริ่มโต ความอยากรู้อยากเห็นของเขาก็เริ่มมากขึ้นไปด้วย เช้าวันต่อมา แองเจลทำการปีนขึ้นไปบนเก้าอี้แล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง เขาถึงกับประหลาดใจเมื่อได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่นอกหน้าต่าง เธอมีอายุพอๆกับเขา แองเจลจ้องมองเธอตอนที่สะดุดล้ม และแม่ของเธอช่วยพยุงเธอขึ้นมา ในคืนนั้น ลูอิสเริ่มคิดมาก เธอกลัวเรื่องที่เขาเริ่มรู้เรื่องโลกภายนอกมากขึ้น แองเจลแตกต่างจากคนอื่นๆ โลกใบนี้ไม่พร้อมจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา ลูอิสจึงเตือนแองเจลว่าไม่ให้ไปคุยกับใคร แม้ว่าแองเจลจะเห็นพวกเขา แต่พวกเขาจะไม่มีทางเห็นแองเจล ดังนั้น ลูอิสจึงขอร้องให้แองเจลทำตามที่เธอบอก ในเย็นวันนั้นแองเจลได้ปีนขึ้นไปบนเก้าอี้อีกครั้งเขามองเด็กสาวที่กำลังเล่นเปียโนแองเจลหวังว่าสักวันเขาจะได้เจอเธอคนนั้นเช้าวันต่อมาแองเจลได้หวีผมและเอาลิปสติกมาทาให้กับแม่เขาถามว่าการที่เห็นตัวเองในกระจกมันเป็นยังไงลูอิสบอกว่ามันยากที่จะพูดเราเห็นตัวเองในกระจกก็จริงแต่คนอื่นก็มองเห็นตัวเราในอีกแบบแองเจลบอกว่าเขาอยากฟังเรื่องราวของกระท่อมริมทะเลสาบแต่ลูอิสก็ปฏิเสธที่จะเล่าเธอบอกว่าเธอเหนื่อยหลายสัปดาห์ผ่านไปอาการของลูอิสก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆภาวะซึมเศร้าเริ่มกลับมาเล่นงานเธออีกครั้งลูอิสแทบจะไม่ได้คุยกับลูกชายอีกเลยนับจากวันนั้นแองเจลเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวและเป็นทุกข์เขามองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้งแต่แล้วเขาก็ต้องถึงกับช็อกเมื่อเขาพบว่าเด็กสาวคนนั้นกำลังมองมาที่เขาแองเจลรีบมาบอกแม่ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นมองเห็นเขาแต่ลูอิสกลับไม่ได้ฟังและหันกลับไปแองเจลตัดสินใจเดินออกมาจากโรงพยาบาลนี่คือครั้งแรกที่เขาได้สัมผัสกับโลกภายนอกอากาศบริสุทธิ์และการได้เหยียบหญ้าช่างเป็นอะไรที่วิเศษเขาคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคงจะไม่เห็นเขาแต่พอแองเจลเดินเข้าไปใกล้เธอกลับรีบกระโดดลงมาจากชิงช้าเพื่อทักทาย แองเจลถึงกับตกใจเขาถามว่าเธอเห็นเขาไหมเด็กสาวบอกว่าเธอไม่เห็นเธอแค่ได้ยินและได้กลิ่นของเขาแองเจลจึงรู้ทันทีว่าเธอตาบอดเธออธิบายว่าเธอรู้สึกได้ทุกครั้งที่เขาอยู่ไกลๆเด็กสาวคนนั้นแนะนำตัวว่าเธอชื่อมาเดลีนแองเจลสารภาพว่าเขาชอบแอบมองเธอตอนที่เธอเล่นเปียโนมาเดลีนถึงกับหัวเราะออกมาเธอบอกว่าเธอเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำเธอก็แค่กดมันเล่นมัวๆมาเดลีนขอให้แองเจลเข้ามาใกล้ๆเธอสัมผัสมือของเขาแองเจลรู้สึกกังวลเขาไม่เคยสัมผัสใครเลยนอกจากแม่ของเขาแองเจลจึงตัดสินใจหนีไปแต่ก่อนเขาจะกลับเขาก็ให้สัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเพราะทั้งคู่ไม่มีเพื่อนพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนกันแองเจลกลับมาหาแม่เขาพูดเกี่ยวกับมาเดลีนให้เธอฟังลูอิสพยายามเตือนเธอกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่แองเจลก็ไม่ยอมฟังเขารู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนเป็นครั้งแรกหลังได้พบกับมาเดลีนเช้าวันต่อมาแองเจลได้กลับไปเยี่ยมมาเดลีนเธอมีความสุขที่มีเขาอยู่ไกลๆมาเดลีนลูบไล้ใบหน้าของเขาในขณะที่เธอรู้สึกถึงใบหน้าของแองเจลเธอจินตนาการว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไรแองเจลชมว่ามาเดลีนนั้นสวยเอามากๆทั้งสองคนเล่นซ่อนหาด้วยกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงถึงแม้ว่าคนหนึ่งจะมองไม่เห็นและอีกคนจะตาบอดแต่ทั้งสองกลับอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหลายปีผ่านไปตอนนี้ทั้งแองเจลและมาเดลีนกลายเป็นวัยรุ่นอยู่มาวันหนึ่งมาเดลีนขอให้แองเจลจูบและมองดูร่างกายของเธอเธอต้องการจะรู้สึกถึงเขาให้มากขึ้นในตอนเย็นแองเจลกลับมาหาแม่และอ่านนิทานให้เธอฟังจนหลับหลายวันผ่านไปมาเดลีนก็ได้บอกกับแองเจลว่าเธอกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดเธอกำลังจะกลับมามองเห็นมาเดลีนรู้สึกดีใจมากที่จะได้เห็นแองเจลแต่ในทางกลับกันนั้นแองเจลกลับรู้สึกเป็นกังวลเขากลัวว่าเธอจะทิ้งเขาไปหลังรู้ความจริงมาเดลีนสัญญากับเขาว่าจะกลับมาเธออยากให้เขารอเธอจนถึงเวลานั้นแองเจลบอกว่าเขากลัวว่าเธอจะไม่ชอบเขาแต่มาเดลีนก็บอกว่าเธอรักทุกอย่างที่เขาเป็นก่อนจากกันทั้งสองได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตลอดทั้งสัปดาห์ต่อมาหลังจากที่มาเดลีนจากไปในคืนหนึ่ง จู่ๆในที่สุดลูอิสก็พูดขึ้นมา เธอขอให้แองเจิลพาเธอไปที่กระท่อมใกล้ทะเลสาบ หากว่าเธอตาย เช้าวันต่อมาแองเจิลก็พบว่าแม่ของเขาเสียชีวิตไปแล้ว แองเจิลต้องสูญเสียทั้งแม่และเพื่อนคนเดียวที่มีไป เขาทั้งโดดเดี่ยวและต้องทุกข์ทรมาน แองเจิลขึ้นรถไฟไปที่กระท่อมตามที่แม่เคยบอก แองเจิลเห็นภาพที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับเมเดลินที่นี่ แองเจิลสูญเสียทุกอย่าง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรไปที่ไหน เขาจึงบุกเข้าไปในบ้านของมาเดลีน แองเจิลเริ่มอาศัยอยู่ที่นั่น หลังจากนั้นไม่กี่ปี เมื่อแองเจิลเติบโตขึ้น มาเดลีนก็กลับมาตามสัญญา เธอกลับมาที่บ้านของเธอและตามหาเขา มาเดลีนไปที่โรงพยาบาลเพื่อถามหาแองเจิล แต่โรงพยาบาลกลับไม่มีประวัติของเขาอยู่เลย แม้ว่าแองเจิลจะมองมาที่เธอ แต่ตอนนี้มาเดลีนกลับไม่รู้ถึงการมีอยู่ของเขา เธอเดินตามหาจนได้พบกับหลุมศพของลูอิส มาเดลีนเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้กับแองเจิล เขาแอบตามเธออยู่ตลอด เฝ้าสังเกตกิจกรรมของเธอในทุกวัน หลายวันต่อมา มาเดลีนเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของเขา แต่เพราะเธอมองไม่เห็น เธอจึงคิดว่ามันเป็นเพียงจินตนาการของเธอ ในวันหนึ่ง แองเจิลเริ่มรู้สึกทนไม่ไหว เขาเขียนจดหมายถึงเธอและวางทิ้งไว้ เขาบอกว่าเขารอและคิดถึงเธออยู่ตลอด เขากลัวว่าเธอจะไม่ชอบหากว่าเธอได้เห็นเขา เขาจะมาเจอเธอ แต่เธอจะต้องหลับตา มาเดลีนอ่านจดหมายนั้น เธอรู้สึกถึงการมีอยู่ของแองเจิล ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้พบกัน มาเดลีนหลับตาอยู่ตลอด ทั้งคู่นอนลงบนเตียง มาเดลีนลูบใบหน้าของเขา เธอพยายามรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆ กลิ่นของแองเจิลเปลี่ยนไป แต่เธอก็ยังจำเขาได้เสมอ มาเดลีนปิดตาและเปลือยกาย เธอบอกให้แองเจิลมาจัดหนักกับเธอ ทั้งสองได้กลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้ง แม้ว่ามาเดลีนจะถูกปิดตาอยู่ตลอด แต่เธอก็ดูไม่มีปัญหาอะไร แองเจิลคิดวันนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา วันหนึ่ง แองเจิลพามาเดลีนไปที่กระท่อมข้างทะเลสาบ เขาให้เธอนั่งริมสะพานและลืมตาคืน เมื่อลืมตา เธอก็ได้เห็นทะเลสาบ เธอชอบบรรยากาศและวิวของที่นั่น มาเดลีนบอกให้แองเจิลมานั่งดูด้วยกัน แต่เขาปฏิเสธ เขาจูบเธอที่คอจากด้านหลัง เขาคิดว่าเขาจะเปิดเผยเรื่องจริงทั้งหมดกับเธอในคืนนี้ ในห้องนอนของมาเดลีน แองเจิลนั่งอยู่ข้างเตียงโดยมีผ้าคลุมเอาไว้ แองเจิลกลัวว่าเธอจะรับไม่ได้ แต่มาเดลีนก็บอกว่ายังไงเธอก็รักเขา ตอนนั้นเองเขาได้เอามือออกมาจากผ้า มาเดลีนถึงกับช็อก เธอไม่เห็นอะไรเลย และตอนนั้นเอง เธอก็รู้ว่าแองเจิลเป็นมนุษย์ล่องหน มาเดลีนถึงกับทรุดตัวลงไปร้องไห้ เธอหลับไปบนพื้นโดยที่ไม่รู้ตัว แองเจิลค่อยๆวางหมอนและห่มผ้าให้กับเธอ มาเดลีนตื่นขึ้นและพบว่าแองเจิลจากไปแล้ว ในตอนนั้น เธอรู้ทันทีว่าเธอรักเขา เธออยู่ไม่ได้หากไม่มีแองเจิล แองเจิลเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ เขาขอโทษที่ตัวเองเกิดมาเป็นแบบนี้ เขาจึงอยากให้เธอมีความสุขโดยไม่มีเขา แองเจิลบอกให้เธอลืมเขาและใช้ชีวิตต่อไป มาเดลีนกำลังเก็บของ แต่เธอรู้ดีว่าการจากคนรักมันจะทำให้เธอไม่มีความสุข เธออาจจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้ว มาเดลีนจำกระท่อมที่แองเจิลพาไปได้ เธอจึงตัดสินใจที่จะไปที่นั่น เธอหลับตาและใช้ความรู้สึกเดินทางไปที่นั่น ในที่สุดเธอก็มาถึง เมื่อเธอลืมตาคืน เธอก็รู้สึกได้ทันทีว่าแองเจิลอยู่รอบๆ มาเดลีนขอร้องให้แองเจิลออกมา แต่เขากลับไม่พูดกับเธอ เขาโดดลงไปในทะเลสาบ เมื่อมาเดลีนได้ยินเสียง เธอจึงรู้ทันทีว่าเป็นเขา มาเดลีนรู้ว่าแองเจิลว่ายน้ำไม่เป็น เธอจึงรีบกระโดดลงไปช่วยเขาในทันที แม้ว่าเธอจะไม่เห็นเขา แต่เธอก็ส่งเสียงเรียกจนช่วยเขาขึ้นมาได้ในที่สุด เมเดลีนรีบทำการผายปอดจนแองเจิลกลับมาหายใจ เมเดลีนขอโอกาสกับแองเจิล ทั้งสองใช้ชีวิตด้วยกันหลังจากนั้น เมเดลีนรู้ดีว่าแองเจิลไม่ชอบให้เธอหลับตา และทำตัวเหมือนว่าตัวเองนั้นตาบอด เธอจึงเริ่มเรียนรู้ที่จะรู้สึกและรับรู้ถึงเขาแม้จะลืมตา แองเจิลและเมเดลีนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนับจากนั้น ทั้งสองมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน และหลังจากนั้น พวกเขาก็เริ่มเดินสายแสดงมายากลด้วยความสามารถของแองเจิล และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ